สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่8มิถุนายนคศ2023จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเพชรยินดีประจำวันนี้ณเวทีมวยราชดำเนินนะครับจัดโดยโปรโมเตอร์เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา 18.00 น.เป็นต้นไปถ่ายทอดสดทางช่อง 2 for You ในช่วงแรกนะครับส่วนช่วงที่ 2 ก็จะถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ด 789 ในเวลา 20.30 น.เป็นต้นไปนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือมวยพักยก 168 นะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาที่ลุ้นที่เชียร์ดีๆขอแนะนำเลยที่พักยก 168 นะครับมวยพักยกระบบออโต้เปิดราคาเดียวกับสนามมวยมีครบหมดทุกเกมกีฬามวยเดี่ยวมวยสเต็ปนะครับเราคืนค่าคอมให้ทุกยอดเล่นนะครับการเงินมั่นคงฝากถอนไวผมการันตีดีกว่าเล่นหน้าตู้แน่นอนนะครับพิเศษสุดสมัครวันนี้เข้ากลุ่มฟังมวยหูฟรีพร้อมรับเสื้อสุดเท่ไปเลยฟรีๆอีก1ตัวนะครับแถมร่วมกิจกรรมทายผลมวยสเต็ปลุ้นรับอีก 10,000 บาททุกสัปดาห์จัดไปอย่าให้เสียนะครับกดสมัครทักถามรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังไม่พลาดเป้าแน่นอนนะครับแล้วก็ขอฝากร้านอาหารค็อกเทลซีฟู้ดใจกลางเมืองขอนแก่นไว้อีกหนึ่งร้านนะครับบริหารงานโดยจิ้นเจเจนะครับอาหารอร่อยอร่อยนะครับดนตรีไพเราะนะครับใครผ่านไปผ่านมาภาคอีสานแวะจังหวัดขอนแก่นก็อย่าลืมร้านค็อกเทลซีฟู้ดนะครับ อร่อยอร่อยนะครับถ้าบอกว่า ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟแนะนำไปมีส่วนลดพิเศษให้ทันทีนะครับแล้วก็ขอฝาก จากสารคามหน่อยนะครับผู้กองรันสารคามนะครับตอนนี้ มีผลิตภัณฑ์ ชั้นยอดนะครับน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับน้ำจิ้มรสแซ่บดาบรันครับมีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ทั่วประเทศจัดไปอย่าให้เสียครับ
สุกี้ชาบูปิ้งย่างจะให้อร่อยขึ้นอยู่กับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มรสแซ่บดาบรัน เข้มข้นแซ่บทุกคำ ขวดเดียวแซ่บทุกเมนู ให้คุณค่าทางโภชนาการ น้ำจิ้มรสแซ่บตราดาบรัน ชิมแล้วจะติดใจ น้ำจิ้มรสแซ่บดาบรันสารคาม
มาดูคู่ที่1ในศึกเพชรยินดีประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรพิชัยมีณโยธินหรือโลเวอร์จักรยานมวยไทยนะครับนักชกจากกรุงเทพพระมหานครนี่เองนะครับซ้อมที่ค่ายมวยมีณโยธินนะครับวันนี้เจอทางด้านเพชรสองเลราวัยมวยไทยนักชกจากจังหวัดสงขลานะครับซ้อมที่ค่ายราวัยมวยไทยนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด114 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรพิชัยมีณโยธินนะครับชั่งน้ำหนักได้ 114 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านเพชรสองเลราวัยมวยไทยชั่งน้ำหนักได้ 114.7 ลดไป 0.7 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านเพชรสองเลราวัยมวยไทยนะครับเป็นมวยซ้ายเข่าในเหนียวแน่นล็อกตีแล้วก็มีศอกนี่ก็บูดุดันอาวุธหลากหลายครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเพชรสองเลราวัยมวยไทยนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกของด้านเพชรพิชัยมีณโยธินกันบ้างนะครับเป็นมวยซ้ายสูงยาวเข่าดีเปิดเกมดักเตะดักต่อยแล้วก็เป็นมวยที่ขยันออกอาวุธครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรพิชัยมีณโยธินนะครับมวยคู่นี้ต้องบอกว่าถึงดีกาแน่นอนนะครับสำหรับฟอร์มหลังของทางด้านเพชรพิชัยมีณโยธินนะครับ ก็ แพ้น็อกให้กับทางด้านลูกกอกเพชรพอหลักบุญในยกที่2เมื่อวันที่11มีนาคมนะครับโทษที2566ที่จิตเมืองนนท์แล้วก็แพ้คะแนนศิลาชัยอประเสริฐเมื่อวันที่21เมษายน2566ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือ2ฟอร์มหลังของด้านเพชรพิชัยมีณโยธินนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของด้านเพชรสองเลราวัยมวยไทยกันบ้างนะครับก็แพ้คะแนน1อำนาจสิงห์นครแมทนะครับเมื่อวันที่13เมษายน2516ที่ราชดำเนินแล้วก็มาชนะคะแนนฉลามสิงห์ดาบรันสารคามเมื่อวันที่11พฤษภาคม2566ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านเพชรสองเลราวัยมวยไทยนะครับ สำหรับมวยคู่ที่1ในวันนี้นะครับผมยังชอบไปที่ทางด้าน เพชรสองเลราวัยมวยไทยนะครับเป็นมวยซ้ายเข่าในดีเข่าในเหนียวแน่นครับวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปได้นะครับคู่ที่1ในรายการผมออกไปที่ทางด้านเพชรสองเลราวัยมวยไทยนะครับ จัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่2กันต่อครับ มาถึงคู่ที่2ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านพลอยอภิชาติสจ.ต้องปาจีนหรืออภิชาติมวยไทยยิมหรือนายกป๊อตกบินบุรีหรือแกงนวมินทร์หรือยอดคลองเปรมนะครับนักชกจากเมืองโคราชซ้อมที่ค่ายมวยอันสุขุมวิทนะครับอยู่กับพี่อันสุขุมวิท คลองสามวาครับหทัยราชนี่เองวันนี้เจอกับทางด้านสายเพชรสามารถพยัคฆ์อรุณครับหรืออัครเดชก้องธรณีมวยไทยหรือชอพัชรพลนะครับมวยจากจังหวัดขอนแก่นซ้อมที่ค่ายสามารถพยัคฆ์อรุณยิมนะครับที่สายไหมนี่เองวันนี้ชกกันในพิกัด110 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านพลอยอภิชาติสจ.ต้องปราจีนชั่งน้ำหนักได้ 110.4 ลดไป 0.4 นะครับส่วนทางด้านสายเพชรสามารถพยัคฆ์อรุณชั่งน้ำหนักได้ 110.1 ลดไป 0.1 นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านสายเพชรสามารถพยัคฆ์อรุณยิมนะครับเป็นมวยขวาเปิดเกมเตะขาเจาะยางปั้มใน แข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็บู๊ดุดันต่อยหมัดแรงอาวุธหนักแรงทุกลูกทุกดอกลุ้นนับลุ้นน็อกได้ตลอดครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านสายเพชรสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับส่วนสไตล์การชกของด้านพลอยอภิชาติสจ.โต้งปราจีนนะครับเป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บล็อกตีเหนียวแน่นแล้วก็ไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงเคยชนะมาครับบรรยากาศน่าเสือดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านพลอยอภิชาติสจ.โต้งปราจีนนะครับส่วนฟอร์มหลังของนั่นพลอยอภิชาติสจ.โต้งปราจีนครับก็แพ้นอกให้กับทางด้านจิ๊กซอสิทธิ์ไทยแลนด์ในยกที่ 1 เมื่อที่ 8 เมษายน 266 ที่จิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดมาชนะคะแนนสายเพชรสามารถพยัคฆ์อรุณเมื่อ 12 พฤษภาคม 266 ที่รังสิตนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านพลอยอภิชาติสจ.โต้งปราจีนนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านสายเพชรสามารถพยัคฆ์อรุณกันบ้างนะครับก็ชนะน็อกเจ้าพญาไฟสิทธิ์สุวิทย์เล็กในยกที่ 1 เมื่อวันที่ 7 เมษายน 266 ที่รังสิตไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนพลอยอภิชาติสจ.โต้งปราจีนเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 266 ที่เวทีรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านสายเพชรสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับ สำหรับมวยคู่ที่ 2 ในวันนี้นะครับ ผมยังชอบไปที่มวยอาวุธหนักอาวุธแรงนะครับ แรงทุกลูกทุกดอกนะครับผมออกไปที่ทางด้านสายเพชรสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับไฟที่ผ่านมานี่ผมมองว่าได้เยอะนะครับแต่ว่าไม่ผ่านครับวันนี้ผมมองว่าน่าจะม้วนเดียวผ่านครับคู่ที่ 2 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านสายเพชรสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับให้ไป5ดาวจัดไปให้เสียนะครับไปดูคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านนิโรธสบุญมีฤทธิ์นะครับวันนี้ต่อน้ำหนักให้ทางด้านปืนกลสจ.โต้งปราจีน1 ปอนด์นะครับชกกันในพิกัด116 กับ 117 นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านนิโรธสบุญมีฤทธิ์นะครับชั่งน้ำหนักได้116 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านปืนกลสจ.โต้งปราจีนนะครับชั่งน้ำหนักได้ 117.2 ลดไป 0.2 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับปืนกลสจ.โต้งปราจีนนะครับหรือปอประจักษ์หรือเพชรยินดีหรือภูเก็ตไฟขับนะครับหรือปอประสิทธิ์การช่างหรือสชัยรังสีมวยจากอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนะครับซ้อมในค่ายมวยเพชรยินดีครับเป็นน้องชายของน่ารักปอประจักษ์นะครับ สไตล์การชกของเขาก็เป็นมวยขวา ฝีมือครบเครื่อง ดักเตะดักแทง ขวางหน้าโต้แรง มีเข่ายัดไส้ เก่าเก๋าเกม หลักเหลี่ยมดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านปืนกลสจ.โต้งปราจีนนะครับส่วนสไตล์การชกของทางด้านนิโรธสบุญมีฤทธิ์นะครับหรือปอจิตอาสาบางแก้วหรือปอนิพนธ์พันธ์หรือออสจิตอาสามวยจากพัทลุงซ้อมที่พัทลุงนะครับไฟนี้เป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นฝีมือครบเครื่องครับเป็นมวยสองกาดเตะได้ทั้งซ้ายทั้งขวาขวางหน้าดันแทงฟันศอกแรงอาวุธหลากหลายครับเก่าเก๋าเกมเหมือนกันครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านนิโรธสบุญมีฤทธิ์นะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านนิโรธสบุญมีฤทธิ์นะครับก็แพ้คะแนนทางด้านเพชรลุ่งสิทธิ์คูโนดเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 266 ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็แพ้คะแนนเพชรลุ่งสิทธิ์คูโนดเมื่อวันที่ 14 เมษายน 2566 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านนิโรธสบุญมีฤทธิ์นะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านปืนกลสจ.โต้งปราจีนนะครับ สองฟอร์มหลังนี่ชนะรวดนะครับชนะคะแนนทางด้านยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายผิวเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2566 ที่เวทีมวยรังสิตไฟล่าสุดก็ชนะคะแนนเพชรซิงเกิลอกิจเกษมเมื่อวันที่ 14 มีนาคม 2566 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านปืนกลสจ.โต้งปราจีนนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้ผมชอบไปที่ทางด้านปืนกลสจ.โต้งปราจีนนะครับต่อน้ำหนัก1 ปอนด์นี่ผมมองว่ามีผลนะครับทางด้านปืนกลนี่อาวุธหนักอาวุธแรงและก็ฝีมือดีเก่าเก๋าเกมอยู่แล้ว1 ปอนด์ได้มาผมมองว่ามีผลครับคู่ที่ 3 ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านปืนกลสจ.โต้งปราจีนนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกประจำวันนี้นะครับเป็นการชิงแชมป์รุ่นซูเปอร์ฟลายเวทระหว่างทางด้านแพรวพราวเพชรพราวฟ้ากับทางด้าน เพชรรุ่งสิทธิ์คูโนดนะครับในพิกัด 115 ปอนด์นะครับ เมื่อเช้านี้ทางด้าน แพรวพราวเพชรพราวฟ้านะครับชั่งน้ำหนักได้ 116.3 ลดไป 1.3 นะครับส่วนทางด้านเพชรรุ่งสิทธิ์คูโนดนะครับชั่งน้ำหนักได้ 116.4 ลดไป 1.4 นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับแพรวพราวเพชรพราวฟ้าหรือมวยเด็ด789หรือเพชรยินดีอะคาเดมี่หรือเจมส์ศักดิ์วอแพงวิเศษยิมนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับดีกรีก็เป็นแชมป์ไลท์ฟลายเวทของราชดำเนินและก็ WMC มวยไทยโลกนะครับ สไตล์การชกของเขาก็เชิงไม่สนนะครับ เปิดเกมสาดแข้งแทงเข่าบู๊ดุดันครับ ชวนทะเลาะไม่เลิก ต่อยหมัดฟันศอก หัวใจใหญ่กว่าตับ ใจเกินร้อยแข็งแกร่งแข็งแรงครับ นี่คือสไตล์การชกของทางด้านแพรวพราวเพชรพราวฟ้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกของด้านเพชรรุ่งสิทธิ์คูโนดหรือชื่อเก่าคือเจ้าดามเพชรบัญชา หรือป๊อบทุ่งสง หรือเกียรติหมู่ 5 นักชกจากนครศรีธรรมราชนะครับ นี่คือเพชรรุ่งสิทธิ์คูโนดนะครับ สไตล์การชกของเขาก็คือ สูงยาวเข่าแหลม ฝีมือดี ครบเครื่อง หัวใจใหญ่กว่าตับเหมือนกันนะครับ โต้แข้งแรง ปั้มในแข็งแกร่ง มีหมัดมีศอกแรงครับท่าทรหดสูงครับ เป็นมวยถูกคู่ครับ นี่คือสไตล์การชกของด้านเพชรรุ่งสิทธิ์คูโนดนะครับ ส่วนฟอร์มหลังของทางด้านเพชรรุ่งสิทธิ์คูโนดนะครับ ก็ ไปชนะคะแนนนะครับ นิโรธสอบุญมิลิตเมื่อที่ 21 กุมภาพันธ์ 266 ที่ตลาดดิวันรัชดา แล้วก็ไฟล่าสุดนะครับ ก็ชนะคะแนนนิโรธสอบุญมิลิตเมื่อวันที่ 13 เมษายน 266 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับ นี่คือฟอร์มหลังของด้านเพชรรุ่งสิทธิ์คูโนดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของด้านแพรวพราวเพชรพราวฟ้ากันบ้างนะครับ ก็ชนะคะแนนนีมาเบซัส อลิเวอร์นะครับ เมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 266 ที่ราชดำเนินนะครับ แล้วก็ชนะคะแนนแอดเทวดาต่อสุรัตน์เมื่อวันที่ 23 มีนาคม 266 ที่ราชดำเนิน แล้วก็ไฟล่าสุดชนะนกดอกไม้ป่าสจโต้งปาจีนในยกที่ 3 เมื่อที่ 20 เมษายน 266 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ นี่คือฟอร์มหลังของน่านแพรวพราวเพชรพราวฟ้านะครับสำหรับมวยคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับ ผมออกมวยรองนะครับ ผมให้รองไปที่ทางด้านเพชรรุ่งสิทธิ์คูโนดนะครับ วันนี้ได้ใหญ่ได้ลอยได้หนา อาวุธหนักๆแรงๆคล้ายๆกันท่าทรหดสูสีครับอยู่ที่จังหวะของใครของมันนะครับ แต่ถ้าว่าวันนี้ปอหนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับ ชอบรองไปที่ทางด้านเพชรรุ่งสิทธิ์คูโนดนะครับ คู่ที่ 4 ในวันนี้นะครับ ผมออกรองไปที่เพชรรุ่งสิทธิ์คูโนดนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย เฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ